สองคำสั้นๆนี้แก้ได้ทุกเรื่อง ท่องสองวันลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบทุกบาทครบถ้วน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจาโร แห่งวัดถ้ำขาม สกลนคร เคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า ศิษย์ผู้หนึ่งของท่าน มีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกยืมเงินไปสองแสนบาท ซึ่งในเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วนับว่าจำนวนมาก สัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน จำเป็นต้องใช้ไปขอคืนก็ปฏิเสธบิดพริ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ท่านช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ๆท่านอาจารย์ท่านได้เล่า ว่าท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกให้ วิธีให้ช่วยตัวเอง ทำเองตามท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตามและเขาก็ได้รับเงินคืน ตามจำนวนที่ให้ยืม เป็นวิธีท่านอาจารย์ฟั่นท่านบอกศิษย์ของท่าน เพื่อให้ได้เงินคืนก็คือทุกครั้ง ที่สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ให้อธิษฐานจิต ขอให้ผู้ที่เป็นลูกหนี้ นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไป เพ่งจิตไปที่คำภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ ภาวนาไปเรื่อยๆจะกี่วันกี่เดือนกี่ปี แล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืน ตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่าวันสองวันเท่านั้น ศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแฉ่มชื่น มีความสุขและเล่าให้ฟังว่า เขาได้เงินสองแสนที่ให้ยืมไปกลับคืนครบถ้วนแล้ว หลังจากทำตามที่ท่านอาจารย์สอน ท่านบอกว่า เขาเล่าว่าเมื่ออธิษฐานแล้วก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ นั่น จนกระทั่งวันที่สอง หรือวันที่สามต่อมาจิตก็สงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพริ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นสบายใจไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใสเมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆ ที่ท่านแนะนำเถิดจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน อีกต่อไป ภาวนาพุทโธ คือทำให้เกิดสมาธิและจิตใจสงบ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และนี่คือวิธีฝึกภาวนาพุทโธ ด้วยการกำกับลมหายใจโดยมีขั้นตอนอย่างมีระบบ ทั้งนี้การทำคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธ จะเป็นการให้เอาจิตไปตั้งมั่น อยู่ในบริกรรมดังกล่าว และเมื่อทำจนชำนาญเต็มที่แล้ว จะทำให้เราเป็นผู้ที่ รู้ในตนเองทั้งนี้ ผู้ทำการภาวนาจะถูกฝึกให้พิจารณาพุทโธ กับผู้กล่าวพุทโธ และเมื่อพิจารณา เห็นเป็นคนละอันกัน จึงพึงจับเอาคำว่าพุทโธ ส่วนพุทโธนั้นจะหายไป เหลือแต่ผู้ว่าพุทโธอย่างเดียว วิธีภาวนาพุทโธ พุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลายคนอาจภาวนาพุทโธโดยไม่รู้ความหมาย ทั้งนี้การภาวนาดังกล่าวมีความหมายอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นพุทโธคือ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน โดยผู้รู้คือผู้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ผู้ตื่นคือตื่นจากความหลงงมงาย จากการหลอกหลอนของกิเลสตัณหา ผู้เบิกบาน คือเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงไม่หลงไม่งมงาย ย่อมเป็นผู้เบิกบานจิตไม่เศร้าหมอง ภาวนาพุทโธประสานกายกับจิต แยกกายเหลือจิตใช้จิตรู้กาย สอง กำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีภาวนาพุทโธ สี่ พอภาวนาพุทโธต่อไปเรื่อยๆ ขั้นนี้แหละที่ตัวจิตเด่นชัดขึ้น ซึ่งจะพบตัวผู้รู้ ผู้รู้ในทางปฏิบัติแล้ว ช่วงการภาวนาพุทโธอย่างเดียว เท่ากับการใช้จิตตามรู้จิตของตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้กายเป็นสื่ออีกต่อไป แต่พอภาวนาพุทโธต่อไปเรื่อยๆขั้นนี้แหละ ที่ตัวจิตเด่นชัดขึ้น ซึ่งจะพบตัวผู้รู้ ผู้รู้อยู่กับคำภาวนาเป็นคนละส่วนกัน แล้วพบตัวผู้รู้ แล้วให้ละคำภาวนาเสียแล้ว จะพบเองว่าสิ่งที่ยังไม่สงบ ยังเคลื่อนที่อยู่ในตัวเรานั้น ก็คือลมหายใจที่จะเด่นชัดมากขึ้น เมื่อใช้จิตติดลมหายใจ จะพบอาการไหวตัวของลม ทำให้เรียนรู้กองลมได้ ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ สิบครั้ง ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกพุทโธเจ็ดครั้ง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกพุทโธห้าครั้ง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกพุทโธ พุทโธ พุทโธ สามครั้ง จากนั้นให้ภาวนาพุทโธอย่างเดียว โดยไม่ต้องจับลมหายใจอีก จากนั้นให้ละภาวนาพุทโธ ให้จิตจับที่ลมหายใจ แล้วพิจารณากองลม การภาวนาพุทโธติดกัน ด้วยการกำกับลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง ก็เพื่อทำให้จิตที่ใช้ภาวนาพุทโธ มีความเด่นชัดมากกว่าตัวลมหายใจของกาย ซึ่งหมายถึงการละกายไปสู่จิตทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นเมื่อวิเคราะห์วิธีการดังกล่าวจะพบว่า ในช่วงแรกที่ทำการภาวนาพุทโธ กำกับลมหายใจนั้น เป็นการใช้ของหยาบร่วมกับของละเอียด ของหยาบซึ่งหมายถึงกาย ของละเอียดคือจิต เป็นการประสานนั่นเอง และกายกับจิตให้เจริญไปด้วยกัน ก่อนที่จะละกายไปสู่จิต ก่อนที่จะเหลือแค่การบริกรรมภาวนาอย่างเดียวนั้น สาม เจริญสติสมาธิ และทำให้สงบ วิธีการภาวนาพุทโธ การมีศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิ การมีสมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญา การมีปัญญาเป็นเหตุแห่งวิมุตติ สาเหตุที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ก็เพราะการมีศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิ การมีสมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญา การมีปัญญาเป็นเหตุแห่งวิมุตติ โดยสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นที่ตั้งแห่งปัญญาและญาณ อันเป็นองค์สำคัญของมรรคของชาวพุทธ แต่ทั้งนี้เราจะขาดสมาธิไม่ได้ เพราะถ้าขาดแล้วก็ได้แต่จะคิดคิดนึกนึกเอา ฟุ้งซ่านไปต่างๆ ปราศจากปัญญาสำคัญ ดังนั้นหากเปรียบเทียบแล้ว สมาธิเปรียบเสมือนตะปู ปัญญาเปรียบเสมือนค้อนที่ตอกตะปู และถ้าตะปูเอียงไปค้อนก็ตีผิดผิดถูกถูก ตะปูนั้นก็ไม่อาจที่จะเจาะทะลุกระดานนี้ฉันใด นี่คือสาเหตุว่า หากใจเราจะบรรลุธรรมชั้นสูง ทะลุโลกได้ เราจะต้องมีสมาธิเป็นหลักก่อน แล้วจึงเกิดญาณ โดยญาณนี้จะมีได้ แต่คนทำสมาธิเท่านั้น ส่วนปัญญาย่อมมีอยู่ทั่วไปแก่คนทั้งหลาย แต่พวกเขาอาจไม่พ้นจากโลกได้ เพราะขาดญาณ ฉะนั้นเราทั้งหลายควรสนใจ อันเป็นทางพ้นทุกข์อย่างถาวร สี่ ตั้งจิตใจให้นึกถึงแต่ประโยชน์ ความมีสติกำหนดรู้ได้ในตัวเอง แต่ต้องใช้ให้เป็น ถึงจะเกิดประโยชน์ ใช้ไม่เป็น เป็นโทษ คือจะปล่อยจิตออกไปภายนอก จิตจะล่องลอย วิธีใช้ให้ถูกต้องขณะบริกรรมพุทโธ หายใจเข้าออกนั้น ให้กำหนดรู้ภายในตัวเอง ต้องหาพุทโธที่มีอยู่ภายในตัวเองให้เจอ อย่าไปหาพุทโธที่อยู่ภายนอก หรือไปมองหาพระพุทธเจ้าที่อยู่ภายนอก เป็นตัวเป็นตน นั่นไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการปล่อยจิตปล่อยใจล่องลอยออกจากตัวไป เพราะนิพพานไม่ได้อยู่ที่ภายนอก นิพพานนั้นแท้จริงอยู่ในจิตใจของเรานี่เอง หาให้เจอ เมื่อท่องพุทโธจงกำหนดมองเข้ามาที่จิตที่ใจ แล้วก็ชั่งใจดูสิว่า จิตใจนั้นของเราถึงพุทโธแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ปรับจิตใจให้เข้าถึงพุทโธนั้นเสีย พุทโธแท้จริงแล้ว ก็คือตัวเรานั่นเอง ที่จะต้องทำให้ถึงซึ่งพุทโธ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ท่องพุทโธแล้วมองเข้ามาที่จิตใจเรา แล้วทำให้เข้าถึงพุทโธ เราก็จะได้พุทโธเอง เมื่อเราได้พุทโธแล้ว ต่อไป ก็ไม่ต้องไปรักษาไปท่องจำอีกต่อไป แล้วพุทโธจะเข้ามานั่งในจิตใจของเราเอง การภาวนาพุทโธไม่ใช่งานหนัก ไม่ใช่งานยาก แต่มีคุณค่ามหาศาลเกินกว่าผู้ใดจะบอกได้ถูก ผู้ใดทำผู้นั้นจะได้เข้าใจตนเอง
ครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม รับชม รับฟังสำหรับช่องครูกลด แชนแนล นะครับ และสุดท้ายนี้ช่องครูกลดก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ